แบมแบม กันต์พิมุกต์จากเด็กล้างจานสู่ไอดอลระดับโลก กับดราม่าเจอการเหยียดมาหลายครั้ง ทำเอาเหล่าอากาเซ่หัวร้อนไปตามๆกันนะครับ เมื่อหนุ่มแบมแบมได้ไปออกรายการอาหาร และมีช่วงตอนหนึ่ง ขณะที่หนุ่มแบมแบมกำลังเดินตามถนนในประเทศโมร็อกโก แต่ในขณะนั้นก็มีผู้ชายซึ่งเป็นคนในพื้นที่เดินสวนมา และได้ตะโกนใส่ไอดอลหนุ่มว่าไชน่าเพื่อถามหนุ่มแบมแบมเป็นคนไชน่าหรือคนจีนหรือไม่ ก่อนไอดอลหนุ่มก็ตอบกลับไปว่าคนเกาหลี ก่อนที่เจ้าตัวจะนึกขึ้นมาได้ว่าตนเป็นคนไทย ซึ่งการถูกทักแบบนี้มักจะเกิดกับคน Asian ที่ถูกต่างชาติเหมารวมว่าเป็นคนจีนหมด ถือเป็นการเหยียดชนชาติอย่างหนึ่งเลย ซึ่งเรื่องการเหยียดแบมแบมโดนมาหลายครั้งแล้ว แต่เขาก็มีวิธีรับมือกับเรื่องพวกนี้อยู่เสมอ แต่เป็นเพราะอะไรเขาถึงผ่านมันมาได้ คงต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของหนุ่มคนนี้กันครับ แบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุล หรือที่รู้จักกันในนามของแบมแบม GOT7 เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 1997 กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ส่วนสูง 178 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด B สามารถพูดได้ 3 ภาษา ได้แก่ไทย เกาหลี และอังกฤษ สูญเสียคุณพ่อไปตั้งแต่แบมแบมอายุ 3 ขวบ ฐานะทางบ้านที่เคยดีก็ต้องเกิดปัญหาขึ้น ทำให้คุณแม่ต้องเลี้ยงลูกทั้ง 4 คนโดยตัวคนเดียว โดยคุณแม่เปิดกิจการเป็นร้านข้าวแกง ซึ่งแบมแบมก็จะรับหน้าที่ล้างจานอยู่เสมอ แบมแบมเข้าประกวดเต้น Rain Cover Dance in Thailand เมื่อปี 2007 ขณะมีอายุ 10 ขวบ และคว้าอันดับ 2 ในฐานะสมาชิกทีมวีซ่าคูจากรายการประกวด LG Entertainment in Thailand ก่อนจะมีสตาฟจากค่าย JYP Entertainment มาชักชวน ไปเป็นศิลปินฝึกหัดที่ประเทศเกาหลี ซึ่งการไปเกาหลีโดยที่ไม่รู้ภาษาเป็นเรื่องยาก แบมแบมต้องเรียนทั้งภาษาเกาหลี การร้องเพลง การเต้น รวมไปถึงการแสดง หากความสามารถไม่ถึงก็ต้องถูกคัดออก แบมแบมใช้เวลาฝึกอยู่ประมาณ 3 ปี จนใกล้หมดสัญญา เขาได้ไปออกรายการแนว Survival รายการหนึ่ง และความสามารถของเขาถูกชื่นชม โดยยานยองซอก เจ้าของค่าย YG Entertainment ทำให้ปาร์คจินยอง เจ้าของค่าย JYP Entertainment ตัดสินใจให้เขาได้เดบิวต์เป็นสมาชิก GOT7 ในฐานะแรปเปอร์และนักเต้นของวง สร้างกระแสและความโด่งดังให้เจ้าตัวมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากหมดสัญญากับค่าย JYP Entertainment แบมแบมก็ตัดสินใจไม่กลับมายังประเทศไทย และเลือกต่อสัญญากับค่ายใหม่ คือ Arbeat Company และประสบความสำเร็จอันดับต้นๆของบริษัทเลยทีเดียว แต่กว่าจะก้าวมาอยู่จุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเจอมรสุมเรื่องการเหยียดมาหลายครั้งแล้ว ในปี 2019 แบมแบมเคยออกมายอมรับว่าตอนอยู่เกาหลีเคยโดนด่า เพราะว่าเป็นคนไทย มันเหมือนกับว่าเขายอมรับในทักษะของผม แต่เหมือนเขาไม่ชอบที่เราเป็นคนไทย เหมือนกับว่าเขาไม่มีเรื่องอะไรให้ด่า แต่ว่าผมไม่แคร์กับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ปีเดียวกันโดนแฟนคลับต่างชาติบางส่วนเข้าใจผิด หลังพูดแซวสมาชิกในวง อย่างหนุ่มแจบอม ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของวงว่าแก่ขึ้น โดยคำพูดที่หนุ่มแบมแบมพูดออกมาเป็นภาษาเกาหลี นินกอซอ มีความหมายตรงตัวว่าแก่ แต่เสียงดันไปคล้ายกับคำว่า นิกา ซึ่งเป็นคำแสลงที่ใช้เรียกคนอเมริกันหรือคนผิวสี เลยไม่วายถูกเข้าใจผิดว่าเหยียดผิวสีนั่นเองทำเอาหนุ่มแบมแบมออกมาแสดงตัวว่านี่ปี 2019 แล้ว ผมทำอะไรผิดไปเหรอ ให้ความเคารพกันบ้าง ถ้าคุณไม่เข้าใจ 100% ก็หยุดแสดงว่าคุณรู้เรื่องนั้นๆได้ไหม ปี 2022 โพสต์เหมือนตัดพ้อว่าทำไมคนไทยเราชอบดูถูกกันเอง หลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ เราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆแทนที่จะเป็นกำลังใจให้กัน ดันมาพยายามดึงคนของเราเองให้ตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับ